ถึงมึงจะโหลด save แต่กูก็จะระเบิดไปเรื่อยๆ ถ้ามึงระเบิดบ้านกูแม้แต่ครั้งเดียวนะ ครั้งที่สองเลยนะไอ้สัสถ้ามึงมึงห้ามระเบิดครั้งที่สอง
ก็ สองเหรอ อ๋อ ระเบิดได้สองครั้งฟรีฟรี
ตามเขาไปหาพอง ไอ้เหี้ยอะไร
บ้านกูมีไว้สำหรับระเบิดอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
กูบ้านบ้านกูไม่มีไว้สลับเบิดบ้านกูมีไว้สลับอยู่ไอ้สัตว์
อ้าว <laughs> เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ขึ้นเหี้ยอะไรกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง <laughs> แต่ที่รู้ๆอะ
แม่งตอนนี้กำลังอารมณ์เสอยู่มึงก็มากวนกูทำไมฮะ
<laughs> อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสียเป็นไงวะอารมณ์เสีย
ไอ้สัตว์
<laughs> ของขึ้นเหรอของขึ้น